สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคน นั่งลงได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
Good morning, everyone.
Good morning.
How are you today?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine too. Okay, what subject did you come to study before?
Biology.
Biology. Biology. Do you have any plan to do in the weekend?
I will go to the beach.
I go to the beach. Oh, very good. I like to swim in the river and water.
I will go
And you?
I will go cafe.
Again?
Cafe.
Huh?
Cafe.
Coffee.
Cafe.
Cafe. Oh, you go to cafe. Oh, you want to enjoy with your friend?
Yeah.
Oh, anyone?
Waterfall.
Waterfall, waterfall. Oh, very, very good there.
I stay home.
You stay home. Stay home. I think when you stay home, you must to take some book to read. Okay. Today, welcome to chemistry subject. Today you will learn about electron configuration นะครับ Do you know electron configuration?
No.
จะไม่รู้ใช่ไหม Electron configuration ก็คือการ จัดเรียง อิเล็กตรอน การจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ พูดถึงอะตอมนะครับ พูดถึงอะตอม Do you know how many particles in atom? How many? Three. Each one is proton,
Electron.
อิเล็กตรอนแล้วก็นิวตรอน Yes, very good นะครับ But the particle you will learn today is electron นะครับ อิเล็กตรอนมันสามารถที่มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนได้นะครับ การจัดเรียงอิเล็กตรอนนี้นักเรียนทราบไหมว่า มันคือเป็นการทำยังไงกับอิเล็กตรอน บางคนก็ยังไม่ทราบนะครับ การจัดเรียงอิเล็กตรอนคือเป็นการนำอิเล็กตรอนนะครับ มาจัดระบบนะครับ มาเป็นชั้นๆนะครับ เป็นชั้นๆก็คือวิธีการจัดเรียงมันก็จะเริ่มที่ 1s 2 2s 2 2p 6 3s 2 3p 6แล้วก็อะไรต่อ ก็เป็น 4s 2 3p 10 4p 6 5s 2 4d 10 5p 6แล้วก็ 6s 2นะครับแล้วก็จะมีมาอีกนะครับครู อธิบายแค่ตรงนี้ก่อนนะครับมาดูในรูปแบบนี้มันคืออะไรบ้างนะครับมาดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง 1s2 นะครับ 1s2 มันมี 1 มี s แล้วก็มีตัวเลข2อยู่นะครับมันเป็นตัวบอกอะไรเราบ้างครับตัวแรกคือเลข1แสดงว่าอิเล็กตรอนตัวนี้อยู่ชั้นที่
หนึ่ง
1นะครับแต่ตัวนี้ชั้นเท่าไหร่ครับ
สาม
ชั้น3นะครับต่อมาครับ s ก็คือรูปแบบของตำแหน่งของอิเล็กตรอนจะอยู่ในรูปแบบของ orbital s นะครับ orbital s มันมีกี่แบบครับถ้าเราดูในนี้ มีกี่แบบ มันมี3ใช่ไหมมีอะไรบ้างครับ
S
S
P
P
D
D นะครับมันมี3แต่จริงๆแล้วจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ F นะครับมี3มี4แบบทั้งหมดนะครับโอเค S คือรูปแบบ orbital เป็นแบบ S นะครับแล้วก็2ที่เป็นยกกำลังนะครับไม่ใช่ยกกำลังทางคณิตศาสตร์นะครับแต่เป็นการบอกว่ามีอิเล็กตรอนอยู่
สอง
2อิเล็กตรอนนะครับ2อิเล็กตรอนแสดงว่า 1s2 แปลว่าเป็นชั้นที่1ในรูปแบบ orbital
เอ
S นะครับแล้วก็ มีจำนวนอิเล็กตรอนอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
มีสอง สอง
2นะครับแบบนี้ถ้าคุณชี้ตรงนี้ ชั้นเท่าไหร่
สี่
orbital
P
P ใช่ไหม มีจำนวนอิเล็กตรอนสูงสุด
หก
6ตัวนะครับสูงสุดเท่าไหร่ครับ6ตัวแสดงว่าถ้ามี5ตัวได้ไหม
ได้
ได้นะครับสูงสุดคือ6แต่ถ้ามี7นะครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าเป็นไง
เกิน
เกินมาแล้วต้องสูงสุดแค่
หก
6นะครับ เวลาเราจะมีการจัดเรียงจำนวนอิเล็กตรอนลงไปนะครับในอะตอมนะครับ ในอะตอมนี้ เราก็จะมีการจัดเรียงจากระดับพลังงานน้อยสุดไปหา
มาก
มากสุดนะครับน้อยสุดก็คืออยู่ที่
สอง
1s2 นะครับนี่ 1s2 ตรงนี้ อย่างเช่นครูยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างอะไร ยกตัวอย่างก็คือเป็น คลอรีนนะครับคลอรีนเนี่ยมีอยู่ 17 โปรตอนนะครับแต่ว่ามีอิเล็กตรอนอยู่ที่ 17 อิเล็กตรอนเหมือนกันนะครับ เวลาเธอจะเริ่มจัดเรียงนะครับสูงสุด ของคลอรีนอยู่ที่เท่าไหร่
7
7ก็จะต้องไปลงที่ 1s2 ก่อน1s2 กี่ตัว
2
2 ตัวนะครับพอลงไป 2 เหลืออีกเท่าไหร่
5
15เธอก็ไล่ไปเรื่อยบวกกันจนถึงเป็นครับให้มันเกิน เท่ากับหรือว่าให้มันเกิน 17 ขึ้นไปนะครับลองมาบวกกัน2บวก2ได้
4
4บวก2เป็นบวก6เป็น
10
10บวก2เป็น
2
2บวก6เป็น
8
18แสดงว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มที่เป็นไง เกินมาใช่ไหมแสดงว่าเธอก็ต้องจัดเรียงตั้งแต่ 1 s 2ไปถึง 3p ตรงนี้
3 6
นะครับก็เป็นอะไรครับ 1 1s 2 2s 2 2p
2P 6
6 3s
3S 2
2 3p
3P 6
เป็น 3p ที่ผมบอกคือสูงสุดเท่าไหร่
6
6แต่เนี้ยเธอต้องรวมท้ายให้มันเป็นเท่าไหร่ครับ
7
17เท่าไหร่ครับ
5
5ถูกต้องครับแต่ว่าเป็นเท่าไหร่
3
3p 5แบบนี้ นะครับ ต่อมาครับถ้าคุณยกตัวอย่างเป็นโพแทสเซียม มีอยู่ที่ 19ลองจัดเรียงดู
1 S 2 2 S 2 2 P 6 3 S 2 3 P 6 4 S 1
1และ2
1
1ถูกต้องครับเก่งมากนะครับนักเรียน 1 s 2 2 s 2 2 p 6 3 s 2 3 p 6 แล้วก็
4 S 1
4 s 1นะครับแบบนี้ เนาะแบบนี้เพราะว่าสุดท้ายรวมกันได้เท่าไหร่
19
19นะครับถ้าครูให้ ต่อมานะครับก็คือโบรมีนนะครับ35อันนี้ครูจะสุ่มแล้ว นะครับให้ออกมาเขียนตรงนี้ เลขที่ ใครเลขที่5ครับ ออกมาเลย ให้อยู่ เลขที่อะไรดี เลขที่10เชิญ นาดาออกมาเขียนได้เลย ให้มันรวมเป็น35 โบรมีน โอเคปรบมือให้เพื่อนเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าจะถูกไหมเนาะลองลุ้นดูนะครับ ครูมีโปรแกรมนะครับชื่อโปรแกรมมองลงลึกระดับอะตอมนะครับเป็นโปรแกรมที่ช่วยในเรื่องของ การ จัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับการหาจำนวนอนุภาคในอะตอมนะครับก็คือเป็นโปรแกรมที่เราสามารถเรียนรู้ได้ตัวเองนะครับ มันจะมีหลายส่วนนะคือส่วนเนื้อหาก็คือส่วนความรู้นะครับ ส่วนของโปรแกรมวิเคราะห์จะเป็นส่วนที่ช่วยให้พวกเราเนี่ยทำแบบฝึกหัดนะครับแล้วก็สำหรับการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับตรงนี้ก็ช่วยพวกเราได้นะครับเกมนะครับก็เหมือนเกมทั่วไปนะครับก็คือมีคะแนนนะครับมีคะแนน มีการดำเนินของเกมนะครับบางคนก็คือพอเล่นเกม3ด่านไม่ครบ3ด่านก็เป็นไงก็จะ จบเกมนะครับเหมือนกับเกมทั่วไปนะครับมีแบบทดสอบสำหรับวัดความรู้ให้กับพวกเราว่า เราเรียนมาในตอนแรกเนี่ยเรา มีความรู้เพิ่มขึ้นมาแค่ไหนนะครับมาดูในส่วนของโปรแกรมวิเคราะห์นะครับ ที่ เพื่อนตอบนะครับลองดูนะครับไปจบที่ 4P5 ถูกไหม ครูก็ใส่เป็นเลขอะตอมเข้าไป นะครับ1 2 3ถูกไหมครับ ถูกต้องนะครับตามนี้เลยนะครับ ลองดู2ตัวแรก คลอรีนนะครับคลอรีนมีเท่าไหร่
9 17
17ถูกไหม ก็ปรากฏมาตามนี้เลยนะครับ อะไรอีกโพแทสเซียม19ถูกไหม ถูกนะครับถ้าเราดูในองค์ประกอบนี้นะครับเราดูในองค์ประกอบนี้ที่เราจะเรียงอย่างเช่นตัว ในธาตุของโบรมีนที่เพื่อนได้ ศึกษาดูนะครับ 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3p10 แล้วก็ 4p5 ใช่ไหมครับ 4p5 ไปจบตรงนี้นะครับรูปแบบการจัดเรียงแบบนี้คือเราจะเรียกว่าเป็นรูปแบบของ orbital notation นะครับ Notation นะครับ จะเป็นการบอกว่าเราอยู่ในออร์บิทัลอะไรบ้างนะครับ แต่นะครับการจัดเรียงไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะครับ มันสามารถจัดเรียงตามระดับพลังงานนะครับระดับพลังงาน เป็นยังไงครับระดับพลังงาน ระดับพลังงานนี้คือ ดูที่ชั้นนะครับ ชั้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองหนึ่ง
หนึ่งนี่ชั้นที่
สอง สอง สามสาม
มันมีหลายชั้น ทั้งหมดมีกี่ชั้นครับ
สี่ หก
กี่ชั้นถ้าเราดูนี้ชั้นสูงสุดคือชั้นที่
สาม
3นะครับแสดงว่าจะต้อง เขียนออกมาเป็น3ตัวเลข โดยการที่ว่าเอาตัวเลขข้างบนนี้มาบวกกันนะครับ มาดูชั้นที่1มีเลขอะไรอยู่ครับ
สอง
ได้แค่2เท่านั้น แบบนี้ ชั้นที่2 มีกี่ที่ครับชั้นที่2
สอง แปด สอง สอง
อันนี้ชั้นเท่าไหร่
สอง
อันนี้ก็
สอง
บวกกันเท่าไหร่
สี่แปด
8นะครับนี่ตอนเอาข้างบนมาบวกกันเป็น8นะครับ เป็น8ชั้นที่3นะครับ
สอง ห้า เจ็ด
7ก็คือเป็นเท่าไหร่ครับ2 8 7แบบนั้นก็คือเราดูเลขหน้า
เจ็ด
ว่าเป็นชั้นอะไรนะครับชั้นที่1ก็ดูข้างบนว่ามันมีเลขตอนกี่ตัว2ตัวแต่พอชั้นที่2มีกี่ที่ครับ
สอง
2ที่ ก็ต้องเอาเลขข้างบนมาบวกกัน นะครับมีชั้นนั้นมีกี่ที่เราก็ต้องบวกกันให้หมดนะครับบวกกันให้หมด มาดู K ให้จัดเรียงมาเป็นเหมือนกับระดับพลังงานอย่างเช่นตัวนี้287อันนี้จะกลายเป็นเท่าไหร่
สอง
ลองดู 2
แปด
8
แปด
8แล้วก็อะไรครับ
หนึ่ง
1แบบนี้2 8 8 1นะครับ ต่อมาครับตัวโบรมีน
สอง
2
แปดแปด
8 ลองดูดีๆ
แปด
8ไหม
แปด
18นะครับเพราะว่ากี่ที่
สาม
3ที่นะครับบวกกันได้
แป
18 เก่งมากครับชั้นที่ 4
ด สอง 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 เจ็ด
อันนี้2อันนี้เท่าไหร่ เป็นเลขอะไรครับ7ถูกต้องครับเลข7เป็น2 8 18 7นะครับนี่คือเป็นรูปแบบของระดับพลังงานนะครับ ต่อมาครับเราก็ สามารถมาบอกเป็นหมู่ กับ คาบได้นะครับ เป็นหมู่กับคาบได้นะครับอย่างเช่นอันนี้เวลาเราบอกหมู่นะครับให้ดูเลขสุดท้าย หมู่ไหนครับตัวนี้
เจ็ด
หมู่7ส่วนคาบนี้เราดูว่ามันมีกี่ระดับพลังงานหรือว่ากี่ชั้น
สาม
3นะครับมันมี3แสดงว่าอยู่คาบ3โอเค อันนี้หมู่ไหนคาบไหนครับ
หนึ่ง
หมู่1คาบ4นะครับหมู่1แสดงว่าเนี่ยเวเลนซ์อิเล็กตรอนก็คือคาบชั้นสุดท้ายนะครับเวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็นเลข1แล้วก็คาบไหนครับ
สี่
คาบ4ตอนนี้
เจ็ดห้าสี่
7คาบ
สี่
4นะครับเป็นแบบนี้ถ้าเราดูจากตรงนี้มานะครับ อันไหนที่อยู่ในหมู่เดียวกันอันไหนที่อยู่คาบเดียวกัน
เจ็ดอยู่เดียวกัน
ตัวไหนครับคลอรีนโพแทสเซียมโบรมีน
คลอรีนกับโบรมีน
คลอรีนกับโบรมีนอยู่ในหมู่เดียวกันนะครับส่วนคลอรีน
คลอรีนกับโบรมีนอยู่ในคาบเดียวกัน
ส่วนไอตัวที่อยู่คาบเดียวกันคือ โพแทสเซียมกับ โบรมีนนะครับนี่คือรูปแบบตรงนี้เนาะ แล้วนักเรียนสามารถสรุปให้ครูได้ไหม นะครับ ว่าวิธีการดูนะครับวิธีการดู ดูหมู่ดูคาบก็ดูตรงไหน ดูหมู่ดูคาบก็ดูที่ตรงไหน How good to know นะครับ How good to know นะครับ Period and group นะครับ period ก็คือ คาบ group ก็คือหมู่ How good to know period and group of element ดูตรงไหน หมู่ดูตัวเลขตัวสุดท้ายเพราะว่าเป็น เวเลนซ์อิเล็กตรอนนะครับส่วนคาบนะครับดูตรงที่ จำนวนตัวเลขหรือว่าจำนวนระดับพลังงานนะครับเราดูกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะครับจากการจัดเรียงนะครับ อย่างตรงนี้พอจัดเรียงมาตามลำดับพลังงานเป็น2 8 18 7แสดงว่าอยู่คาบไหน หมู่7คาบ4แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าดูที่คาบแสดงว่ามันมีทั้งหมดอยู่4ชั้นนะครับ เนี่ยชั้นที่1มีเท่าไหร่ครับมีกี่อิเล็กตรอน
สอง
2อิเล็กตรอนชั้นที่2มีเท่าไหร่ครับ
แปด
8นะครับชั้นที่3มีเท่าไหร่ครับ
แป
18 อิเล็กตรอนส่วนชั้นสุดท้ายหรือว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอนมีเท่าไหร่ครับมี7นะครับการบอกหมู่คือเขาจะดูตรงที่ชั้นสุดท้าย
ด เจ็ด
ชั้นสุดท้ายเรียกว่าเป็นเวเลนซ์อิเล็กตรอนนะครับชัดเจนตรงนี้นะครับจากเนื้อหาตรงนี้นะครับที่เราได้ศึกษากันนะครับก็คือเรื่อง เนื้อหาเรื่องอะไรครับ
การจัด
การจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ Do you have any question you could to ask me? ไม่มีนะครับโอเคนะครับ What subject you will learn next? What is the next subject? ภาษาไทยนะครับโอเคนะครับ Everyone นะครับ See you next time and good luck to next subject นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคน นั่งลงได้ครับ